อ่ะอะไรอะไร48 ล้าน
ก็ 48 ล้าน
อ่ะคือ
ก็4 ล้านบวกอีก8 แสน
40 ล้าน
อ่ะ40อ่ะพี่ลองกดเครื่องคิดเลขดิ มันใช่เท่ากับ48 ล้านบวก
มันจะเป็น48 ล้านได้ไง
เอ้ย
มันคนละหลักหลักล้านกับหลักแสนมึงเป็นหลักเดียวกันเหรอ
หน่วย มันใช่เท่ากับ48 ล้านบวก
มันจะเป็น48 ล้านได้ไง
เอ้ย
มันคนละหลักหลักล้านกับหลักแสนมึงเป็นหลักเดียวกันเหรอ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
คนละหลักไหม
ใช่มันคนละหลักแต่มันจ่าย40
แล้ว
ล้านใช่ไหม
แค่40 ล้านมันไม่ใช่48
อ่ะ
ล้าน
บวกอีก8 แสน
เออ
มันก็เท่ากับ48 ไง
มันต้องเป็น40 ล้านกับอีก8 แสนอีดอก
โอ๊ย มันอ่ะพี่
เกิน8 แสนมันต้องเหลืออีก 2 แสน
กดเครื่องคิดเลขกดเครื่อง คิดเลขก่อนกดเครื่องคิดเลข
ถึงจะได้ล้าน โอ้ยจบจากโรงเรียนไหนกูจะบอกจริง
มันก็นั่นแหละพอมารวมกันมันบวกกันน่ะ
อ่ะบวกมึงบวกอ่ะกูบวกเดี๋ยวกูเขียนก่อนเดี๋ยวกูต้องแตกให้มันดูขนาดนี้เลยใช่ไหม
อ่ะพี่บวกดิ
เอากับมันอ่ะ
ศูนย์มันหายไปตัวนึง
กูละเหนื่อย
ก็นี่ไง8 แสนอ่ะสมมติเดี๋ยวก่อน อ่ะ เอา8 แสนก่อนเนี่ยเห็นปะ
ศูนย์หายไปหกหลักอ่ะ
8 แสนแล้วก่อนมันจะเป็นหลักล้านมันต้องใส่อีกกี่แสน
ไปอีกศูนย์นึง
อ๋อเออ อ๋อ เออ
ถูกใจไลค์เลย